สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 17 ในบทที่ 8 นะครับ
挥拳头挥出声响彻云霄。
ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็กำลังปะทะกับเซินทูเจียนนะ แล้วก็
云斩八荒花絮扑面而来的缠绕，
กำลัง จะถึงจุดไคลแม็กซ์กันเลยทีเดียวลินต้งก็เป็นฝ่ายตกเป็นรองอยู่พักหนึ่งนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
借一排山倒海的微笑，游走来去天玄大陆幻影。
บทที่ 8 ปล่อยเต็มพิกัด รังสีมหึมากวาดออกจากโลกเรือนจำอสูรราวกับลำแสงทะลุผ่านฟ้าดินภายใต้รัศมีครอบงำไอชั่วร้ายที่ตลบอบอวนในอากาศก็ดูเหมือนจะเบาบางลง รอบจัตุรัสความตกตะลึงพึงเพลิดฉายบนดวงตาของทุกคนเมื่อมองร่างอ่อนไหวที่เดินออกจากดงดาบแสงที่รวดเร็วและดุเดือดที่กระจายไปทั่วท้องฟ้าการระเบิดกระทันหันของรัศมีพลังปะทุขึ้นยิ่งทำให้พวกเขาตกตะลึงไม่มีใครคิดเลยว่าลินต้งจะสามารถตอบโต้การโจมตีภายใต้มหันตภัยนี้ได้ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังสัมผัสได้ว่ารัศมีของลินต้งแก่กล้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าไม่ถึงขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นกลางแต่ก็อยู่ไม่ไกลจากขั้นนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วความเหนือกว่าของส้นถือเจียก็ถูกตีตื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีข้อได้เปรียบใดในการดวลชักจะมันมากขึ้นซะแล้วนั่นสัญลักษณ์วิญญาณสถิตเหรอแววประหลาดใจฉายบนใบหน้าชราของเซินถูเทาเมื่อมองตรงหน้าผากของลินต้งจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มพลางเอ่ยออกมา ลินต้งมาจากที่ไหนกันไม่เพียงแต่จะมีศาสตร์ทรงพลังมากมายหลายแขนงเขายังมีของมหัศจรรย์อย่างสัญลักษณ์วิญญาณสถิตอีก สัญลักษณ์วิญญาณสถิตเป็นของล้ำค่าในทะเลร่วนมัวเช่นกันสิ่งที่อยู่ภายในก็คือทักษะต่างๆที่สั่งสมมาตลอดชีวิตของจอมยุทธในยุคโบราณหากผู้ครอบครองเข้ากับวัตถุนี้ได้เป็นอย่างดีก็จะกลายเป็นเครื่องช่วยส่งเสริมการฝึกยุทธที่โดดเด่นได้กระทั่งสัญลักษณ์วิญญาณสถิตก็ยังปรากฏในตลาดประมูลใหญ่ของทะเลล้วนมัวไม่บ่อยนักซ้ำยังเป็นของล้ำค่าเกินประมาณได้ ความช่วยเหลือของสัญลักษณ์วิญญาณสถิตรัศมีพลังของลินต้งเข้าใกล้ระดับเซิ่งเสวียนขั้นกลางความได้เปรียบของเซินถูเจียนหายไปหมดแล้วเซินถูมัวก็พยักหน้าช้าๆและพูดออกมา เข้าใกล้ก็ไม่ได้แปลว่าถึงสักหน่อย แม้ว่าลินต้งจะมีไพ่ตายแต่การเอาชนะพี่เซินถูเจียก็ไม่ได้ง่ายนักหรอกเจ้าค่ะเซินถูหยงเอ่ยขณะกำมือขาวหยกแม้คำพูดของนางจะยังดื้อดึงแต่ในดวงตากลับปรากฏแววเคร่งเครียดและเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด สัญลักษณ์วิญญาณสถิตเขาก็มีไพ่ตายสุดยอดเหมือนกันขณะที่กูโซ่จ้องมองลานประลองความประหลาดใจแฝงอยู่ในความยินดีก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเขาเมื่อครู่มีสีหน้าน่าเกลียดน่ากลัวกว่านี้ประกายงดงามฉายวาบในดวงตากูเมิ่งฉีขณะที่สายตาของนางจับจ้องไปยังร่างลินต้งที่ยืนอยู่ในลานประลองไม่วางตาชายหนุ่มดูเหมือนหลุมไร้ก้นที่ไม่เคยมีใครมองทะลุลงไปได้ทุกครั้งที่ผู้คนคิดว่าเขาหมดสิ้นความสามารถทั้งหมดเขาก็มักจะดึงไพ่ที่อยู่ซ่อนเอาไว้แล้วเอาออกมาใช้ได้ทำให้ผู้คนตกตะลึงและพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ครั้งต่อไปข้าหวังว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ล่อแหลมได้อีกนะ สัญลักษณ์วิญญาณสถิตเหรอ ใบหน้าของเซินถูเจียไร้อารมณ์เมื่อมองหลินต้งที่เยื้องย่างเข้ามาข้างหน้าอย่างช้าๆก่อนจะเบนสายตาไปยังสัญลักษณ์วิญญาณสถิตบนหน้าผากของอีกฝ่ายทันใดนั้นม่านตาของเขาก็หดเกร็งพร้อมกับเอ่ยออกมาเสียงเบา ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะมีไพ่ตายแบบนี้ด้วยมือของหลินต้งค่อยๆกำแน่นพลังแข็งแกร่งไร้ขอบเขตในร่างให้ความรู้สึกเหมือนภูเขากำลังปะทุพลังของสัญลักษณ์วิญญาณสถิตช่างน่าเกรงขามจริงๆข้าต้องการสิทธิ์เข้าหอคอยสิงครีดังนั้นก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายข้าไม่ต้องการสูญเสียสิ่งใดไปง่ายๆลินต้องเงยหน้าขึ้นส่งยิ้มให้เซินถูเจียก่อนจะเอ่ยตอบ นั่นก็พอเข้าใจใบหน้าของเซินถูเจียไร้อารมณ์เมื่อพยักหน้าครู่ต่อมาแววตาก็ฉายความดุดันและมืดมนมือทั้งคู่กำแน่น แต่ข้ายังยืนยันคำเดิมว่าทางนี้ห้ามผ่านลินต้งยิ้มบางเขากำหมัดต้นไม้โลหะสีดำปรากฏขึ้นในมือเขายกขึ้นชี้ไปที่หน้าเซินถูเจียที่อยู่ไกลออกไปแล้วตอบกลับงั้นเราก็ดวลกันต่อเลย งั้นเหรอไอเยือกเย็นวาบขึ้นในดวงตาของเซินถูเจียครู่ต่อมาเขายกฝ่ามือขึ้นนิ้วทั้งห้ากวาดเป็นตาประทับที่แปลกประหลาดเมื่อตราประทับก่อตัวทุกคนรู้สึกถึงคลื่นยวนไร้ขอบเขตผสมกับความชั่วร้ายที่เดือดพล่านออกปะทุออกมาจากร่างของเขา คลืดก้อนพลังราวกับชั้นเมฆดำทะมึนซ้อนกันพวกมันรวมตัวกันอย่างรวดเร็วเหนือศีรษะของเซินถูเจียคลื่นกระแทกหน้าตกใจแผ่ออกมาเบาบางอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเจ้าคิดว่าใช้สัญลักษณ์วิญญาณสถิตจะทำให้ข้าหวาดกลัวได้ข้าว่าเจ้าปัญญาอ่อนเกินไปแล้วเซินถูเจียจ้องมองหลินต้งด้วยสายตาเย็นชาต่อมาเขากัดลิ้นพ่นเลือดไปยังกลุ่มเมฆที่ก่อตัวบนท้องฟ้าเลือดพล่านเข้าไปในชั้นเมฆไร้ขอบเขตก็เริ่มส่งเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งดูเหมือนมีบางอย่างน่าตกใจกำลังถือกำเนิดขึ้นภายในกลุ่มเมฆ ข้าคงต้องปล่อยพลังเต็มที่แล้วล่ะลินต้งมองกลุ่มเมฆที่ปั่นป่วนดูแล้วเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลเห็นว่าเซินถูเจียจะใช้กระบวนท่าไม้ตายแล้ว แสงสีเขียวเรืองกระจายในร่างของหลินต้งขณะที่สัญลักษณ์วิญญาณสถิตบนหน้าผากของเขาเปล่งแสงเจิดจ้าเวลาเดียวกันคลื่นผันผวนที่ทรงประสิทธิภาพก็กระเพื่อมออกมาตูมคลืดกลุ่มเมฆดำกวนรวมตัวพร้อมกันด้วยความเร็วขั้นสูงสุดทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นเมฆม้วนด้วยความบ้าคลั่งเหมือนจะเปลี่ยนวัตถุยักษ์อย่างเรือนลาง เหมือนจะเปลี่ยนเป็นวัตถุยักษ์นะ หอคอยจอมอสูรสกัดวิญญาณบรรยากาศน่าหวาดหวั่นเสียงต่ำลึกก็ดังจากปากของเซินถูเจียจากนั้นลำแสงสีดำมาเมื่อมก็ยิงออกมาวัตถุยักษ์มองเห็นได้ชัดยิ่งภายใต้สายตาที่จับจ้องมาก็เปลี่ยนเป็นหอคอยยักษ์สีดำสนิทสูงประมาณ1,000 ศอก แสงสีดำหมุนวนรอบยอดหอคอยขณะที่สายโซ่ตรวนยิงออกมาใบหน้าภูตผีปกคลุมไปทั่วทั้งผืนผิวมองเห็นรังสีหน้าประหลาดชั่วร้ายโผล่ออกมาหลินต้งในรุ่นพวกเรามีเพียงจอมยุทธ2 คนเท่านั้นที่ได้เห็นวิชานี้ของข้าเจ้าคือคนที่3แสงสีดำมืดมนประทุขึ้นในดวงตาของส้นถูเจียเมื่อจ้องมองหลินต้งที่ยังอยู่อีกฟากจากนั้นเขาก็กระตุกยิ้มเผยเห็นร่องฟันขาวที่น่ากลัวใบหน้าชวนขนลุกทำให้เขาดูน่ากลัวมากขึ้นอีกหลายส่วน ดังนั้นเจ้าไม่ต้องรู้สึกขายขี้หน้าหรอกที่ต้องแพ้ในวันนี้เมื่อคำพูดสุดท้ายหลุดออกจากปากดวงตาของเซินถูเจียก็เปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและแข็งกร้าวเสียงคำรามต่ำเมื่อมือของเขาตบลงในพริบตาหอคอยยักษ์สีดำหอนโหยหวนรังสีโอรานกระจายออกมากดทับบนร่างของหลินตง ปังปัง หอคอยยักษ์กดลงมามิติรอบด้านก็เริ่มบิดเบี้ยวขณะที่พื้นที่โลกยุบตัวลงมาอย่างบ้าคลั่งรอยแตกขนาดใหญ่กระจายไปทั่วจัตุรัสอย่างรวดเร็วทุกคนเห็นว่าเซินถูเจียถูกปล่อยความสามารถออกมาจนเต็มพิกัดและเขาวางแผนจะใช้กระบวนท่านี้จัดการหลินต้งให้สิ้นซาก หลินต้งเงยหน้าขึ้นเขามองหอคอยสีดำที่ฉายเงาสีดำยักษ์พุ่งลงมาเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นผันผวนอันตรายที่พลาดออกมาจากหอคอยนั้นฟู ควันขาวพ่นออกมาออกจากปากของหลินต้งจากนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มขณะที่แสงสีเขียวเรืองปะทุออกจากร่างคล้ายกับเสาแสงโฮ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  เสียงคำรามต่ำของมังกรดังขึ้นเช่นเดียวกับแสงสีเขียวไหลวนบนแขนขาของหลินต้งลวดลายมังกรมรกต4ตัวทะยานออกจากร่างเขาอย่างพร้อมเพรียงกันมือขวาของหลินต้งยื่นออกมาฉับพลันเขาคว้ารวดลายมังกรมรกตทั้ง4เอาไว้จากนั้นมือข้างขวาก็ขยายขนาดอย่างรวดเร็วจนน่ากลัวชั้นเกล็ดมังกรเริ่มผุดขึ้นมาแค่กระพริบตาครั้งเดียวก็เปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรมรกตที่มีขนาดกว้างกว่า1,000 ศอกอักขระโบราณลึกลับปรากฏขึ้นภายใต้กรงเล็บมังกร ผนึกมังกรมรกตเทวะเสียงทุ้มต่ำมาพร้อมกับเสียงมังกรคำรามดังออกจากปากหลินต้งเวลาเดียวกับแสงเรืองรองเจิดจ้าก็ปะทุออกมาจากสัญลักษณ์วิญญาณสถิตบนหน้าผากทำให้กรงเล็บมังกรมรกตขยายขนาดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กรงเล็บมังกรมรกตที่หลินต้งสร้างขึ้นจากลวดลายมังกรมรกตทั้ง4ตัวผนวกกับพลังของสัญลักษณ์วิญญาณสถิตลอยตัวอยู่บนอากาศดูราวกับว่ามังกรยักษ์ยุคโบราณฉีกมิติอวกาศออกมาบนโลกปัง หลินต้งจ้องมองหอคอยสีดำที่ลอยลงมาหาด้วยดวงตาที่อัดแน่นไปด้วยแสงสีเขียวฝ่ามือซัดไปข้างหน้าทันใดนั้นฟ้าดินก็สั่นสะเทือนเมื่อกรงเล็บมังกรมรกตมาพร้อมกับพลังทุกหยาดหยดของหลินต้งแหวกผ่านช่องว่างภายใต้สายตาตกตะลึงก็ปะทะกับหอคอยยักษ์อย่างจังตูมพลังสองสายปะทะกันเสียงกับปนาที่สั่นสะเทือนในทั้งจักรวาลก็แผ่ออกมาปัง วงแสงจ้าระบ้าดีเดือดลุกคือจากภายในโลกเรือนจำอสูรราวกับดวงอาทิตย์แผดเผาภายใต้ความแสงสว่างที่รุนแรงทุกคนก็สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังรุนแรงทำลายล้างปังปัง จัตุรัสหินปูนกว้างใหญ่แตกร้าวจากพลังมหาศาลขณะที่ละลอกแผ่นดินไหวกระเพื่อมออกมาบนพื้นผิวทั่วจัตุรัสตอนนี้ถูกทำร้ายจนย่อยยับสายตาเคร่งขรึมทุกคู่มองเห็นคลื่นกระแทกหน้าหวาดหวั่นแผ่ออกมาจากโลกเรือนจำอสูรคนที่รับรู้ถึงอันตรายบางคนถึงก็รีบถอยหนีกันอย่างจ้าระหวั่นเพราะกลัวว่าพวกเขาจะโดนลูกหลงจากคลื่นพวกนี้อีกแล้ว การดวลครั้งนี้น่าตื่นตะลึงจริงๆผู้อาวุโสบางคนของตระกูลเซินถูกับตระกูลกู่ลุกขึ้นยืนดวงตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ศูนย์กลางแสงสว่างไม่วางตาแม้พวกเขาจะทำอะไรไม่ได้แต่ก็มีสีหน้ามืดครึ้มชาบนใบหน้าเนื่องจากรับรู้ถึงคลื่นพลังน่าอัศจรรย์เหล่านี้แม้แต่ขุมพลังที่พวกเขามียังไม่สามารถประมาทกับคลื่นพลังนี้ได้การแลกเปลี่ยนกระบวนท่านี้ถูกสำแดงเดชจากจอมยุทธรุ่นใหม่สองคนจอมยุทธรุ่นเก่าถึงก็อดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญเมื่อเห็นภาพนี้ ใครชนะกันสมาชิกทั้งสองตระกูลจ้องมองอย่างกระตือรือร้นไปที่ลานประลองที่พังยับทุกคนบอกได้ว่าการโจมตีนี้รุนแรงและดุดันมากดังนั้นจะต้องมีผู้กำชัยชนะแน่แล้ว ผู้อาวุโสกูโซ่กูเมิ่งฉีกำมือขาวหยกดวงตามีความกังวลนางมองกูโซ่อย่างคาดคั้นว่าเขาจะมีผลลัพธ์อะไรบอกเกี่ยวกับกระบวนท่านี้หรือไม่แต่กูโซ่ทำได้เพียงย่นหน้าผากคลื่นหยวนภายในจัตุรัสป่าเถื่อนและวุ่นวายเกินไปบรรยากาศโกลาหลนี้ทำให้แม้แต่คนอย่างเขายังไม่สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ภายในได้อย่างแน่ชัดกูโซ่ยังคงจ้องมองลานประลองที่อัดแน่นด้วยแสงอันแรงกล้านาทีต่อมาม่านตาเขาก็หดเกร็งไปปัง ขณะที่แสงสว่างจ้าเข้มข้นราวกับดวงอาทิตย์ก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าครู่ต่อมาแสงสว่างก็อ่อนลงขณะที่กลุ่มฟันฟุ้งขโมงภาพเหตุการณ์ภายในเริ่มปรากฏให้เห็นอีกครั้งควับ ทุกสายตาพุ่งตรงไปยังจุดนั้นในพริบตาขณะที่กลุ่มควันสลายตัวลงอย่างช้าๆภายใต้สายตาที่จ้องมองมาฝุ่นสลายไปร่างสูงโปร่งสองร่างก็เผยตัวออกมาเหนือศีรษะพวกเขากรงเล็บมังกรมรกตกำลังกำรอบหอคอยยักษ์สีดำเอาไว้มิติรอบด้านถึงก็บิดเบี้ยว ใครชนะกันทุกคนจ้องภาพที่หยุดชะงักหัวใจเต้นจนโลดขึ้นมาถึงคอหอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตระกูลเซินถูและตระกูลกรูดวงตาพวกเขาเบิกกว้างจนเท่าไข่ห่างแม้แต่อาวุโสที่ตำแหน่งสูงในตระกูลอย่างกูโซ่เซินถูเทายังต้องกำหมัดแน่น ทั่วทั้งยอดเขาเงียบกริบไร้สรรพเสียงมีเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านป่าที่ยังได้ยินเกิดเป็นท่วงทำนองเสนาะหู เปรี้ยความเงียบคงอยู่ไม่นานขณะที่ผู้คนได้ยินเสียงกระท้อในอากาศทันใดนั้นพวกเขาก็เบนสายตาไปแล้วก็เห็นรอยแยกปรากฏบนพื้นผิวของหอคอยสีดำหอคอยจอมอสูรสกัดวิญญาณของเซินถูเจียถูกทำร้ายลงแล้วเสียงร้องแหลมตื่นตระหนกดังแสบแก้วหูใบหน้าของสมาชิกตระกูลเซินถูเปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนเจ้าจะแพ้นะลินต้องเงยหน้าขึ้นตอนนี้ใบหน้าของเขาอาบชุ่มไปด้วยเลือดขณะที่รังสีผันผวนขึ้นลงขึ้นลงลงเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการประทะก่อนหน้าไม่น้อยใบหน้าที่ดูอ่อนโยนและหล่อเหลาของเซินถูเจียเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดมากเขารู้สึกได้ถึงพลังน่ากลัวของกรงเล็บมังกรที่กำรอบหอคอยจอมอสูรสกัดวิญญาณของตนเอาไว้ ฝันไปมั้งดวงตาของเซินถูเจียประกพริบวูบไหวก่อนที่จะประกายวาวาบจะสาดอยู่ภายในเขากัดปลายลิ้นเลือดสดๆที่ผสมคลื่นหยวนพุ่งตรงไปที่หอคอยสีดำ ฮึมฮึมเมื่อได้รับเลือดมาช่วยเพิ่มพลังแสงสีดำมืดมนก็ปะทุบนผิวของหอคอยอีกครั้งหนึ่งขณะที่รอยแตกเริ่มสมานตัวอย่างช้าๆไม่ง่ายนักหรอกที่จะโค่นข้าได้ เซินถูเจียคำรามก้าวลมหายใจเริ่มหอบถี่ชัดว่าเขาทุ่มทนทุกอย่างที่ลงไปในกระบวนท่านี้ งั้นข้าก็จะทำร้ายความหวังของเจ้าซะลินต้องเอ่ยขณะมองเซินถูเจียที่ยังคิดจู่โจมอีกครั้งริมฝีปากเปิดออกเป็นรอยยิ้มรอยเลือดที่มุมปากทำให้เขาดูร้ายอีกหลายส่วน เขาต้องดิ้นรนเอาเป็นเอาตายมาหลายปีถ้าเซินถูเจียคิดแข่งขันทางด้านความโหดเหี้ยมอีกฝ่ายนั่นแหละที่ได้กว่าตนในทุกด้าน สัญลักษณ์วิญญาณสถิตบนหน้าผากของลินต้งส่งแสงแรงกล้าขึ้นอีกครั้ง คลื่นพลังมหาศาลไหลบ่าออกมาไม่หยุดยั้งก่อนจะอาบไปทั่วแขนขาและกระดูกของเขา ภายใต้พลังงานไร้ขอบเขตร่างกายแข็งแกร่งของหลินต้งยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เสียดแทงจากภายในแต่ก็ไม่มีท่าทีที่เขาจะหยุดเขากลับจ้องมองเซินถูเจียอย่างโหดเหี้ยมราวกับหมาป่าจ้องเหยื่อริมฝีปากเปิดออกดวงตาเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก แตกหลินต้งกำหมัดแน่นตะเบงเสียงต่ำออกมาอย่างเกรี้ยวกราดปัง สิ้นเสียงแสงสีเขียวก็ปะทุจากกรงเล็บยักษ์เสียงคำรามของมังกรโบราณแผดลั่นไปทั่วบริเวณกรงเล็บมังกรมรกต กดลงมาอย่างไร้ปาณีส่งผลให้รอยแตกแผ่ขยายอย่างรวดเร็วบนหอคอยที่เพิ่งประสานตัวอีกครั้ง แตกซะครั้งนี้หลินโต้งไม่ให้โอกาสกับเซินถูเจียอีกแล้วสัญลักษณ์วิญญาณสถิตบนหน้าผากซองเจิดจ้ากรงเล็บมังกรมรกตขยายขนาดขึ้นอีกหลายส่วนปัง ภายในกรงเล็บมังกรมรกตที่ขยายขนาดพลังมหาศาลกระแทกออกมาเทลงบนหอคอยสีดำอย่างเชี่ยวกราดอึดใจภายใต้สายตาตกตะลึงก็ระเบิดออกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งอัก เมื่อหอคอยถูกทำลายใบหน้าของเซินถูเจียก็ซีดขาวพร้อมกับพ่นโลหิตออกมาคำหนึ่งรัศมีพลังอ่อนแสงลงอย่างฉับพลัน งั้นสลายโลกเรือนจำอสูรด้วยแล้วกัน แม้เขาจะบดขยี้หอคอยสีดำด้วยกรงเล็บเดียวแต่แววตาหลินต้งยังคงกรีบร้าวกับคมมีดความคิดหนึ่งแล่นออกมากรงเล็บมังกรมรกตก็กวาดออกมาอีกครั้งกรีดเข้าที่ลำแสงสีดำที่ปกคลุมไปทั่วจัตุรัสอย่างไร้ปานีตูมเมื่อกำปั้นมังกรมรกตซัดบนพื้นผิวม่านแสงก็เริ่มสั่นไหวรุนแรงเสียงกังวานดังครั้งสุดท้ายโลกเรือนจำอสูรที่เซินถูเจียสร้างขึ้นจากพลังทั้งหมดก็แตกสลายวิชาสุดยอดถูกทำลายเซินถูเจียก็ถูกอัดอีกรอบจนกระเด็นถอยหลังไปภายใต้สายตาอึ้งทึ่งเขาก็ถลายตัวครูดไปกับพื้นเป็นทางยาวหลายพันศอกวูบชั่วขณะนั้นเสียงอื้ออึงเขย่าฟ้าก็ดังมาจากรอบด้านของจัตุรัสทุกคนมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างใบ้รับประทานไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าภายในเวลาสั้นๆเซินถูเจียที่ได้เปรียบกลับพ่ายแพ้เช่นนี้ฝั่งตระกูลเซินถูทุกคนจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความไม่อยากจะเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจอมยุทธรุ่นใหม่พวกเขามีสีหน้าไร้สีสันพวกเขาไม่เชื่อเลยว่าอสูรเหล็กอย่างเซินถูเจียจะพ่ายแพ้ได้ <coughs> บนลานประลองเซินถูเจียไอออกมาอย่างรุนแรงเลือดกระอักออกจากปากตอนนี้ใบหน้าของเขาฉายแววดุร้ายและเหี้ยมโหดอย่างยิ่งเขากึ่งนั่งกึ่งยืนพร้อมกับคำรามยังไม่ยอมแพ้ออกมาจากลำคอหมัดกำแน่นกระบี่สีดำปรากฏขึ้นในมือฟึบแต่ขณะที่เขากำลังจะว่ากระบวนท่าเสียงลมวูบไหวก็ดังขึ้นตรงหน้าร่างราวกับจอมมารทะยานเข้ามาอึดใจต้นไม้สีดำเต็มไปด้วยกิ่งก้านแหลมคมก็ชี้ตรงหน้าผากประหนึ่งอาวุธสังหารที่อัดแน่นด้วยจิตอำมหิตไอฆาตกรเยือกเย็นที่ไม่คิดจะปิดบังทำให้ร่างของส้นถูเจียนั้นแข็งทื่อจิตสังหารนี้ทำให้เขาเข้าใจดีว่าหากคิดจะตุกติกอะไรกิ่งไม้แหลมคมก็จะแทงทะลุตัวเขากลายเป็นลูกชิ้นเสียบไม้อย่างแน่นอนชายตรงหน้าดุร้ายและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเขาเสียอีกหลินต้งมองเส้นถูเจียก่อนจะสูดหายใจลึกพร้อมกับเอ่ยช้าๆ โทษทีข้าชนะแล้ว สายลมอ่อนพัดเหนือยอดเขาปัดเป่าบรรยากาศตึงเครียดออกไปแต่เมื่อทุกคนเห็นร่างสูงโปร่งถือต้นไม้สีดำคงกริบไว้และชี้ไปที่หน้าผากของเซินถูเจียพวกเขาอดไม่ได้จะรู้สึกว่าหัวใจถูกบีบพวกเขารับรู้ถึงจิตสังหารแผ่ออกมาจากร่างของหลินต้งความเย็นเยือกดุจน้ำแข็งอัดแน่นไปด้วยความโหดร้ายผู้ชนะถูกตัดสินแล้วสายตาเบนไปมองที่เซินถูเจียรัศมีพลังของเขาอ่อนแรงลงใบหน้าก็ซีดขาวอย่างยิ่งภาพตรงหน้าทำให้ทุกคนสูดลมหายใจลึกมาถึงขั้นนี้ผลลัพธ์ของศึกก็เห็นได้อย่างชัดเจนแต่ผลที่เกิดขึ้นทำให้ในใจของพวกเขามีแต่คำถามมากมายเริ่มแรกแม้หลินต้งจะได้รับชัยชนะท่วมท้นด้วยกฎอสูรแต่ก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าหลินต้งจะสามารถเอาชนะอสูรเหล็กที่มีชื่อเสียงในทะเลเทียนฟงได้ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งดินแดนทะเลเทียนฟงนั้นคนที่สามารถเอาชนะเขาได้มีเพียง2ปีศาจจากถ้ำยุทธจักรและถ้ำพูดวายุเท่านั้นแล้วคนที่3โผล่มาจากไหนกันผู้คนมองหน้ากันด้วยสายตาที่ตกตะลึงพวกเขาไม่รู้จริงๆว่าหลินต้งมาจากไหนเมื่อคิดถึงฝีมือที่น่าสะพรึงขนาดนี้ ในจัตุรัสภายใต้สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนที่จ้องมองมาบรรยากาศหยุดนิ่งคงอยู่เพียงชั่วครู่เวลาเดียวกันไอสังหารที่หลินต้งแสดงออกมาก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงเลยเขาจ้องมองเซินถูเจียพร้อมกับต้นไม้โลหะในมือกำจายประกายเยือกเย็นออกมา เจ้าชนะ เซินถูเจียมองหลินต้งนานกว่าสายตาทะมึงทึงและไม่ยอมแพ้จะค่อยๆจางลงเขาปาดคราบเลือดที่มุมปากพร้อมกับเสียงแหบพร่าดังออกมา ขอบคุณสำหรับชัยชนะพอได้ยินประโยคดังกล่าวสายตาเย็นเยือกของหลินต้งก็อ่อนลงรอยยิ้มคลี่บนใบหน้าของเขาอีกครั้งทำให้ดูเหมือนว่าใบหน้าดุร้ายและเหี้ยมโหดก่อนหน้าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตระกูลกูหาผู้ช่วยฝีมือได้ดีจริงๆเซินถูเจียเอ่ยเสียงต่ำการประลองคราวนี้เขางัดพลังทั้งหมดมาสู้เต็มที่ทว่าก็ยังแพ้กับหลินต้งอย่างไม่คาดคิดแม้เขาจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจแต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับว่าคู่ต่อสู้ตรงหน้าไม่ใช่คนที่อัจฉริยะทั้งสี่ตระกูลจะเทียบได้ความแข็งแกร่งท่าทางการตัดสินใจและความเหี้ยมหาญของหลินต้งเหนือชั้นกว่าเขาเสียอีก พลังของพี่เซินถูร้ายกาจมากข้าอาศัยกลยุทธ์บางอย่างช่วยนะหลินต้งเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ชนะก็คือชนะไม่ว่าวิธีใดที่เจ้าใช้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งเซินถูเจียตอบขณะที่จ้องหลินต้งลึกเขาโบกมือหมุนตัวกลับโดยไม่พูดต่อความอีกสักคำในเมื่อเจ้าชนะสิทธิ์ในการเข้าหอคอยสิงครีก็จะเป็นของตระกูลกูแต่อนาคตข้าขอท้ากับเจ้าอีกแน่นอนมองร่างของเซินถูเจียที่จากไปหลินต้งก็คลายมือที่กำแน่นออกเขาเงยหน้าขึ้นมองหอคอยโบราณใหญ่โตที่มุมหนึ่งของจัตุรัสพร้อมกับห่อปากหลังจากเค้นสมองวางเดิมพันทั้งหมดในที่สุดเขาก็ได้รับสิ่งที่ต้องการหวังว่าหอคอยสิงครีจะสามารถฟื้นฟูพลังของหินลึกลับได้จริงๆเราชนะแล้วเมื่อเซินถูเจียหันหลังเดินไปทุกคนก็ประจักษ์แจ้งกับผลการประลองทันใดนั้นเสียงร้องชัยโยก็ดังจากฝั่งของตระกูลกู่ น่าสะพรึงจริงๆเขาเอาชนะเซินถูเจียได้กูหยุนเทียนพึมพำมองร่างสูงโปร่งในลานประลองด้วยการยกย่องเขาเคยประมือกับเซินถูเจียมาก่อนและรู้ว่าชายคนนั้นโหดเหี้ยมและร้ายกาจมากเพียงใดแต่เมื่อเซินถูเจียได้เจอกับคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อแล้วในวันนี้ ขณะที่กูโซ่รูปเข่าสายตามองหลินต้งที่อัดแน่นด้วยความชื่นชมและเสียดายที่ไม่สามารถจะบรรยายได้ถ้าจอมยุทธที่มีพรสวรรค์เช่นนี้เข้าร่วมกับตระกูลกู่เขาก็จะกลายเป็นบุคคลสำคัญของตระกูลกู่ในภายภาคหน้า ดูเหมือนเชื่อหลินต้งนั้นจะกระหึ่มไปทั่วทะเลเทียนฟงแล้วกูเมิ่งฉีเอ่ยด้วยรอยยิ้มงดงามพอได้ยินฝูงชนรอบด้านก็พยักหน้าข่าวคราวศึกในวันนี้คงกระจายไปทั่วทะเล ไปทั่วทั้งทะเลเทียนฟงอย่างรวดเร็วเมื่อถึงตอนนั้นหลินต้งคงไม่ใช่จอมยุทธนิรนามอย่างที่เคยเป็นแล้วดูเหมือนพวกเขาจะเห็นการเพิ่มขึ้นของดาวดวงใหม่แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ใส่ใจมากนัก ชายคนนี้ขณะที่ตระกูลกู่ส่งเสียงโห่ร้องยินดีทางด้านตระกูลเว่ยใบหน้ายังคงซีดขาวของเว่ยเจินกับเฉินลั่วก็กระตุก เขาเอาชนะเซินถูเจียจนได้เว่ยเจินพึมพำพร้อมกับกำหมัดแน่นเสี้ยวความสยดสยองว้าผ่านดวงตายามจ้องมองหลินต้งการต่อสู้เมื่อวานทำให้เขาเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดมาต่อสู้กับพวกเขาเลย พี่เฉินลั่วไอ้นี่ไม่ใช่คนที่เราจะสู้ได้ง่ายๆเลยเว่ยเจินเอ่ยด้วยเสียงต่ำเว่ยเจินเอ่ยด้วยเสียงต่ำกับเฉินลั่วที่มีสายตาดิ่งลงความมืดมนวูบไหวในดวงตาของเฉินลั่วก่อนที่เขาจะหัวเราะเสียงเย็นและตอบกลับไปว่า คงเป็นเกินตัวสำหรับไปแล้วสำหรับเราไปแล้วแต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่พ้นมีสภาพน่าอนาถมากขึ้น เว่ยเจินเอ่ยขณะเลิกคิ้ว ในเมื่อเขาฆ่าศิษย์น้องของข้าจากนิสัยของอาจารย์คงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้จบง่ายๆแน่ข้าจะส่งข่าวนี้ออกไปถึงตอนนั้นเมื่อไรที่อาจารย์รุดมาที่นี่ก็เป็นเรื่องยากที่มันจะหลบหนีไปได้เฉินลั่วตอบด้วยรอยยิ้มเย็น ฮ่าหากมันเฒ่ากระดูกเต็มใจออกโรงเองมันคงมีสภาพน่าอนาถอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินเว่ยเจินก็ยิ้มกริ่มแววปิติฉายชัดในดวงตาเขาไม่พอใจหลินต้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการแสดงฝีมือของอีกฝ่ายยิ่งทำให้ทุกอย่างเข้มข้นขึ้นหากถูกกำจัดก็จะช่วยปัดเป่าไอแค้นที่สุกอกเขาได้ เฮ้ยมันรนหาที่เองแม้ว่าศิษย์น้องของข้าจะงี่เง่าก็ไม่ใช่พวกเราไร้สกุลที่จะถูกคนอย่างหลินต้งฆ่าได้ต่อให้หลินต้งมีเส้นสายกับตระกูลกู่แต่อาจารย์ก็มีตำแหน่งในถ้ำพูดวายุดังนั้นตระกูลกูคงไม่กล้าออกหน้านักหรอกเฉินลั่วเอ่ย พี่ชายเฉินลั่วพูดถูกหลินต้งเป็นจอมยุทธนิรนามเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดูท่าว่าเขาจะต้องเจอปาฏิหาริย์บางอย่างที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ เขามีศิลปะการต่อสู้ที่น่าเกรงขามถ้าตกอยู่ในมือของพี่เฉินลั่วแล้วเจ้าก็จะสามารถสู้ได้แม้กระทั่งกับเซินถูเจียเว่ยเจินเอ่ยพูดถึงจุดนี้รอยยิ้มระโมบปรากฏบนมุมปากของเฉินลั่วเขาสนใจในวิชาที่หลินต้งใช้ดูดซับพลังจากพื้นดินขึ้นมาถ้าเขาได้สามารถมาครอบครองได้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขาอย่างมาก ฟังตระกูลเซินถูขณะที่เว่ยเจินกำลังสนทนากับเฉินลั่วเกี่ยวกับหลินต้งเซินถูเทาก็ทำได้เพียงถอนหายใจยามมองเซินถูเจียเดินกลับมาใบหน้าไร้อารมณ์เขาไม่ได้กล่าวโทษหรือตำหนิแต่อย่างใดได้แค่ตบบ่าอีกฝ่ายให้กำลังใจจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองฝั่งตระกูลกู่พร้อมกับยกมือขึ้นคำนับ ตระกูลเซินถูพ่ายแพ้รอบนี้ดังนั้นสิทธิ์ในการเข้าหอคอยสิงครีทั้งสามในปีนี้ยกให้ตระกูลกูเมื่อคำพูดของเซินถูเทาดังขึ้นใบหน้าของสมาชิกตระกูลเซินถูจำนวนหนึ่งก็ขรึมลงศึกนี้ทั้งคู่สู้กันอย่างยุติธรรมและทรงเกียรติในเมื่อเซินถูเจียแพ้พวกเขาก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกเซินถูหยงกัดริมฝีปากที่แดงซ่านนางมองเซินถูเจียที่มีสีหน้าด้านชาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนขึ้นมานี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นความพ่ายแพ้ของอัจฉริยะฟ้าประธานแห่งตระกูลเซินถูยิ่งกว่านั้นจอมยุทธที่เอาชนะเขาได้ก็ไม่ใช่จอมยุทธรุ่นใหม่อันดับที่1และอันดับที่2แห่งทะเลเทียนฟงอีกด้วยแต่กลับเป็นชายหนุ่มไร้ชื่อคนหนึ่ง ใครจะคิดว่าผลจะออกมาแบบนี้กันล่ะเมื่อได้ยินคำพูดของเซินถูเทากูโซ่ก็รีบยกมือคำนับตอบรับด้วยรอยยิ้มขอบคุณมากเซินถูเทาเบนสายตาไปทางหลินต้งแววตาแข็งกร้าวเล็กน้อยภายใต้การจับจ้องชายหนุ่มไม่ขยับเขยื้อนตัวแต่อย่างใดเขาสบสายตาของเซินถูเทาอย่างสงบนิ่ง เจ้าควรจะขอบคุณน้องชายคนนั้นมากกว่า ครั้งนี้ตระกูลกูได้ผู้ช่วยฝีมือดีทีเดียว ประทะสายตากันครู่หนึ่งเซินถูเทาก็เป็นคนละสายตาไป ความแข็งกร้าวค่อยๆจางหายไปก่อนที่เขาจะพยักหน้าเบาๆและเอ่ยออกมา เกิดความชื่นชมปรากฏในน้ำเสียงของเขา เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มตรงหน้าไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่เซินถูเจียจะต้องรู้สึกเศร้าหมองหลังพ่ายแพ้กับคนอย่างหลินต้งเลย แต่เขากลับเกิดความใคร่รู้มากกว่าถ้าชายหนุ่มคนนี้เจอกับจอมยุทธน้อยทั้งสองของทะเลเทียนฟง เขาจะสามารถคงความเฉียบคมและสงบนิ่งนี้ได้หรือไม่การเจอกันคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย การต่อสู้ปกป้องหอคอยได้บทสรุป และศึกชุมนุมวรยุทธ์ก็มาถึงโค้งสุดท้าย ฝูงชนที่มารวมตัวกันบนยอดเขา เสียงอื้ออึงสลายลงทีละน้อย หลังจากวันนี้เกาะหวูฮุยก็ยังคึกคักเหมือนเดิม และข่าวการประลองที่น่าตกใจในวันนี้คงกระจายออกไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ แต่ลินต้งไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ในเมื่อผลลัพธ์ถูกตัดสินแล้ว เขากลับมาที่ฝั่งตระกูลกู่ภายใต้สายตาเคารพและชื่นชมจากคนรอบข้าง เขาเอ่ยถามตรงๆ เมื่อไรที่ข้าจะได้เข้าไปในหอคอยสิงคลีเหรอ หากเจ้าต้องการสามารถเข้าไปได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย กูโซ่อารมณ์ดีสุดขีด เขาตอบด้วยเสียงหัวเราะ ลินต้องพยักหน้า เช่นเดียวกับภูเขาในอกที่ถูกยกออก เขาถูหน้าอกเบาๆ และรับรู้ได้ว่าหินกำลังสั่นไหวด้วยความตื่นเต้น ข้าหวังว่าเจ้าจะได้รับการฟื้นฟูพลังในนั้น เมื่อรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากภายใน รอยยิ้มก็ผุดขึ้นที่มุมปากของหลินตง เขาพึมพำพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองหอคอยสิงคลีอันเก่าแก่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 8 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมความลับของหินลึกลับจะเปิดเผยไหมเนี่ย โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
滚烫如火，执着过，不问结果。握紧的双拳，逆流而上，且看风起云落。